สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดนครชุมครับจังหวัดกำแพงเพชรมารับชมด้วยกัน ว่าวัดนี้มีความเก่าแก่มากขนาดไหน
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ วัดนครชุมนะครับ บางที่ก็เขียนบอกว่าวัดพระบรมธาตุครับก็เป็นวัดนครชุม สำหรับแผนผังภายในวัดก็ เห็นเขาเขียนบอกไว้ในประมาณนี้ครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดนครชุมเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูอีกทีนึง เป็นพระบรมธาตุที่สร้างมาตั้งแต่ปลายของสมัยพระเจ้า สมัยสุโขทัยครับ สำหรับประวัติความเป็นมา สำหรับศิลาแลงเป็นหลักศิลาจารึกที่เป็นฐานสร้างในสมัยนั้น น่าจะ ประมาณนั้นครับ นี่คือทัศนียภาพบรรยากาศภายใน วัด นครชุม อาคารนี้จัดแสดงพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปนะครับ มีเก่าแก่หลายองค์แล้วก็ผมเคยมาแล้วเขาไม่ให้ขึ้นถ่ายวิดีโอนะครับณจุดนี้ สำหรับอันนี้ก็มีการเอียงไปด้านหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ ดินยุบตัว ที่ไม่หักไม่หล่นลงมาก็คงจะเป็นเพราะฐานเจดีย์นี่ครับ ฐานพระบรมธาตุนี่ใหญ่กว้าง อันนี้เป็นองค์ที่สร้างครอบขึ้นมานะครับองค์จริงอยู่ข้างในเห็นว่าประมาณนั้น หลักศิลาแลงครับเป็น กำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่มีหินศิลาแลงนี่เยอะมากถ้าไปเที่ยวอุทยานเมืองเก่าก็จะมีแต่หินศิลาแลงแค่สร้างวัดขึ้นมา แล้วก็รูปแบบของวัดก็เหมือนของศรีสัชนาลัยกับสุโขทัยก็คงเป็นเมือง ที่เจริญคู่กันมาในสมัยนั้นอยู่เหมือนกัน ทางนั้นก็เป็นถนนที่เลียบแม่น้ำปิงผมเข้าใจว่าอย่างนั้นครับ แล้วก็ที่น่าทึ่งนะครับมีต้นโพที่พระเจ้าลิไทยนะครับกษัตริย์ฝ่ายสุโขทัยเป็นคนปลูกโน่นครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งสำหรับข้อมูลก็คือ มีปลูกไว้3ต้นเหลืออยู่ประมาณ2ต้นประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปชม สำหรับต้นศรีมหาโพธิ์ครับยังมีเหลืออยู่2ต้นครับตามหลักศิลาจารึกสุโขทัย กล่าวว่าต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้มีอายุ664ปีเมื่อพ.ศ. 2565 ครับ 2565 อายุ664 ปี นำมาจากลังกาทวีปประมาณนั้นมาพร้อมกับการสร้างวัดนครชุมแล้วก็มาปลูกไว้ เห็นชาวบ้านลือว่าปลูกไว้3ต้นมีต้นหนึ่งได้ตายไปแล้วเหลืออีก2ต้นนี่เป็นต้นหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะไปดูต้นที่2นี่ก็คือต้นศรีมหาโพธิ์ต้นที่2ครับซึ่งมีอายุ665ปี ก็ปลูกไว้ตั้งแต่พ.ศ. 1900 1900นี่คือ ปลายสุโขทัยคือต้นอยุธยาครับ1900นี่พระเจ้าอู่ทองเริ่มตั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ ก็นี่ก็ปลูกตั้งแต่สมัยพระเจ้าลิไทยเป็นต้นมา เนี่ยครับ ธรรมราชาที่หนึ่งก็คือพระเจ้าลิไทยครับ เป็นคนปลูกไว้ก็คือปลายสุโขทัยเลยครับ 1900 ก็เชื่อมต่อมาถึงพระเจ้าอู่ทองประมาณนั้น ที่เป็นคนมาปลูกไว้ อันนี้เดี๋ยวผมจะอ่านประวัติที่เขาเขียนต้นศรีมหาโพธิ์นี้ไว้นะครับ ที่วัดนครชมมีความสำคัญยิ่งในพุทธศาสนาเป็นต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ประทับนั่งถ้าต้นสาระก็คือที่ประสูตินะครับ ภายใต้ต้นศรีเมืองณตำบลอลุเวสนานิคมกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ทรงบำเพ็ญเพียรจนบรรลุพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 15 ค่ำเดือน 6 พ.ศ. 2 พุทธศก46 ปีครับคือเขานับพุทธศักราชหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วครับ สมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัย ทรงนำมาสถาปนาไว้เมื่อพ.ศ. 1900 โดยนำมาจากลังกา เมืองคาวส่งสมณทูตไปสืบต่ออายุพระพุทธศาสนานำมาสถาปนา ปลูกไว้พร้อมกับสร้างพระสารีริกธาตุ9พระองค์ ซึ่งประดิษฐาน ไว้ณ พระมหาธาตุเจดีย์3ต้นปัจจุบันเหลือ2ต้นคือต้นนี้และ ต้นนอกกำแพงวัดโดยอีก1ต้นนั้นโดนน้ำเซาะล้มไปแล้วปัจจุบัน ก็มีประมาณ10คนโอบครับสำหรับประวัติของต้นศรีมหาโพธิ์ก็ถ้าดูดีๆพระบรมธาตุนี่เอียงนะครับ เป็นรูปทรง พม่าเหมือน รูปทรงของเจดีย์ชเวดากองประมาณนั้น ก็น่าจะช่างชาวพม่าในสมัยนั้นเป็นคนสร้าง นี่คือมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มองด้านนี้ก็เหมือนเอียงไปทางด้านทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับพอไปอยู่ทาง ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็เหมือนเอียงไปทางด้านโน้น ตอนนี้ผมอยู่ทางทิศตะวันออก เฉียงใต้ครับก็เหมือน เจดีย์เอียงไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียง เหนือพอไปอยู่ทางด้านทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือก็เหมือนเอียงมาทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ เนื่องจากฐานเจดีย์นี่ใหญ่ครับ ถ้าเป็นฐานเล็กก็คง อาจจะพัง ก็ดูไม่ออก <laughs> ว่าเอียงไปทางไหนแต่ได้อ่านใน หนังสือที่ข่าวก็ว่าพระพุทธ เจดีย์องค์นี้เอียงก็น่าจะเอียงอย่างว่าแต่ไม่รู้เอียงไปทางด้านทิศไหนเหมือนกัน ดูด้านนี้ก็เหมือนเอียงไปทางด้านทิศโน้นก็เลยดูไม่ออกครับ เป็นเจดีย์เก่า ก็ เจดีย์สร้างเหมือนเจดีย์ชเวดากองทางพม่าครับ ตามบันทึก หลักที่3ของพงศาวดารสุโขทัย พระเจ้าลิไทยครับเป็นคนสร้างเมื่อพ.ศ. 1900 ครับ คือวัดพระบรมธาตุก็ชื่อเก่าคือนครชุมครับสถาปนา เมืองนครชุมเมื่อ ประมาณ600 กว่าปีที่แล้วครับก็ปลายสุโขทัยต้นอยุธยา อันนี้เดี๋ยวผมจะอ่านประวัตินะครับวัดพระบรมธาตุเจดียารามหรือวัดนครชุมนะครับตรงนี้ เป็นพระบรมธาตุล้างมานานจนกระทั่งสมัย ต้นกรุงรัตน ชื่อของวัดพระบรมธาตุจึงมีหลักฐานปรากฏชัดเจนอีกครั้งจากหนังสือพระราชนิพนธ์การประพาสต้น ครั้งที่สองเมื่อเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2419 ณ เมืองกำแพงเพชร ความว่า สมเด็จพระพุทธาจารย์โตแห่งวัดระฆังโฆสิตารามได้เสด็จมาเยี่ยมที่เมืองกำแพงเพชร พักที่วัดเสด็จได้อ่าน จารึกนครชุม ที่ประดิษฐานณโบสถ์วัดเสด็จตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรได้ทราบว่าเจดีย์โบราณบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิง ฝั่งตะวันตกตรงข้ามเมืองเก่าสามองค์จึงได้ให้เจ้าเมืองกำแพงเพชรพระยา ราม รณรงค์สงครามในวงเล็บน้อยได้ป่าวร้องให้ประชาชนแผ้วถาง พบพระ ธาตุเจดีย์ตามที่จารึกจริงและปฏิสังขรณ์ขึ้นในปีพ.ศ. 2414 แสพองหรือพญาตะกา พ่อค้าชาวกะเหรี่ยงซึ่งมี ใจศรัทธา ในพระพุทธศาสนาครับเจ้าเมืองกำแพงเพชรทำหนังสือขออนุญาตไปที่กรุงเทพ จึงได้ตอบอนุโมทนาทานซ่อมแซม ก็ เป็นเมืองร้างที่ร้างไป แล้วมาค้นพบ เนี่ยครับในการเสด็จประพาสต้นในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เองก็ คนสมัยก่อนไม่หนีสงครามย้ายถิ่นฐานก็เป็นโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยก็หายสาบสูญพันธุ์ไปทิ้งบ้านทิ้งเมืองไป มาค้นพบเอาทีหลัง ก็ จะอยู่คู่ รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าเกิดแก่เจ็บตายก็มาได้หลายชั่วอายุคน ก็ประมาณนั้นครับ เพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันให้ด้วยนะครับ